สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกภาค 2 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยในตอนที่ 4 ถึงตอนที่ 6 กันได้เลยค่ะ อู่ไปวิ่งออกมาข้างนอกเพื่อไปพบไอ้ฉิง ส่วนไอ้ฉิงก็ลืมโทรศัพท์ไว้เลยขอตัวกลับไปที่ห้อง อู่ไปวิ่งมาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เมื่อมาถึงโรงแรมก็รีบกดลิฟต์ขึ้นไป ประตูลิฟต์เปิด ทั้งคู่ก็ได้เจอกัน ทั้งสองมองกันไปมาอยู่นาน อู่ไปบอกฉันกลับมาแล้ว ไอ้ฉิงทักทาย ไม่เจอกันนานเลย 3 ปีได้แล้วมั้ง อู่ไปตอบ อืม ไอ้ฉิงบอกงั้นฉันไปก่อนนะ เขาพยักหน้า หลังจากไอ้ฉิงไป อู่ไปก็คิดได้ รีบวิ่งตามขึ้นไปทันที เขาเปิดประตูแล้ววิ่งไปหาเธอ แต่เขาดันวิ่งมาผิดชั้น จึงต้องวิ่งขึ้นไปอีก ไอฉิงเดินเข้าห้องไป อู่ไปวิ่งมาถึงก็ไม่เจอเธอ ไอฉิงเห็นอู่ไปโทรมาเลยรีบรับสาย อู่ไปบอกฉันเองเธออยู่ไหน ฉันอยากเจอเธอ ไอฉิงเลยตอบ ฉันอยู่ห้องนายอยู่ไหน อู่ไปตอบ เธอเปิดประตูแล้วเดินออกมา เขาเห็นไอ้ชิงเดินออกมาก็รู้สึกปลื้มปิติ ทั้งสองยืนมองกันอยู่นานจนอู่ไปบอก เธอหิวไหมอยากกินมื้อดึกด้วยกันไหม ไอ้ฉิงบอกได้สิ ด้านเซินเจอเห็นพี่สาวนั่งเงาๆอยู่เลยเข้ามาถามว่าเบื่อไหม เธอบอกน้องสาวกลับไปห้องนานแล้ว ฉันจะไปดูเธอหน่อย เซินเจออยากเปิดโอกาสให้อู่ไป เลยรั้งพี่สาวไว้บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงขนาดนั้น คุณเป็นพี่ไม่ใช่แม่สักหน่อย ตอนนี้น้องสาวคงรู้สึกขอบคุณที่คุณไม่ไปรบกวนเธอ ไอฉิงถามหมายความว่ายังไง เซินเจอเขาไปไกลๆ ลองเดาดูสิ คุณนี่ดูท่าทางเป็นคนมีความลับเยอะนะ เซินเจอรีบขายขนมจีบ เพราะงั้นคุณสนใจหรือเปล่าล่ะ พี่สาวเลยได้โอกาสรีบถาม คุณชอบฉันใช่ไหม เซินเจอยิ้มหวานให้ อู่ไปพาไอชิงมากินอาหาร ไอชิงมองอู่ไปและบอก ยินดีต้อนรับกลับมา หลายปีมานี้นายไปไหนมาหรอ แต่เมื่อเห็นอู่ไปทำหน้าไม่สบายใจไม่อยากตอบเลยเปลี่ยนเรื่องคุย งานที่นายกลับมาคราวนี้มาร่วมพิธีเปิดหรอ อู่ไปตอบ ฉันสร้างทีมทีมหนึ่งชื่อ KNK และถามเธอว่าเธอก็มาเข้าร่วมพิธีเปิดหรอ ไอชิงตอบว่าใช่ ฉันมาในฐานะตัวแทนพนักงานของสปอนเซอร์น่ะ ไอชิงเห็นพลาสเตอร์ติดอยู่เลยถามเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลหรอ อูไปบอก ฉันไม่เป็นอะไร ไอฉิงเห็นอูไปไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรเลยเดามั่วไปหลายโรค จนอูไปต้องบอก ฉันเป็นกระเพาะอาหารอักเสบ ไม่กี่วันก็หายแล้ว อูไปถามทำไมเธอถึงพูดโรคแปลกๆออกมารัวๆแบบนี้ได้ล่ะ ไอฉิงชี้ฉันอ่านเรียงตามนั้นโชคดีที่นายบอกก่อน แล้วไอฉิงก็ทำโจ๊กสีชมพูให้แล้วบอกให้อูไปชิมดู อู่ไปถามเมื่อกี้เธอเติมอะไรไป ฉันจะไม่ถูกวางยาใช่ไหม อู่ไปชิมแล้วบอกว่าหวานจัง ฉันหมายถึงอร่อยนะ แต่กินเสร็จเขาก็อ้วก อายฉิงเอาทิชชู่ให้ เขารับมาก็รู้สึกวูบจนเกือบร่วง อายฉิงจับแขนเขาไว้ ทั้งสองจ้องหน้ากันสบตากันปิ๊งปิ๊ง เธอค่อยๆเอามือออก ขอโทษนะ ฉันทำเสื้อในเลอะ ด้านพี่สาวก็เมาหนักมาก บอกเซินเจอว่าเธอจะกลับไปนอน เซินเจอเลยไปส่ง และถามว่าเมื่อกี้ที่คุณถามคุณยังสนใจคำตอบอยู่ไหม เธอพยักหน้า เซินเจอบอกผมจะพูดแค่ครั้งเดียว คุณตั้งใจฟังให้ดีนะเซินเจอเข้าไปจูบปากพี่สาวยังแผ่วเบาแล้วบอกว่าใช่ แต่พี่สาวดันหลับในอ้อมกอดของเซินเจอโดยไม่ทันได้ฟังคำตอบ ด้านอู่ไปก็เดินคุยกับไอฉิงยังมีความสุข ไอฉิงถามอะไรเขาก็ตอบเออ จนไอฉิงแซวนายพูดน้อยจัง เดี๋ยวเดี๋ยวก็เออ รู้ไหมวันนี้นายพูดคำว่าเออไปทั้งหมด 23 ครั้งแล้ว อู่ไปถามเธอนับด้วยหรอ ไอชิงยิ้มเปล่าหรอก ฉันแค่หยอกนาย อูไปยิ้มแล้วบอกโอเค ไอชิงบอกโอเคก็พูดไป10กว่าครั้งแล้วนะ ทั้งสองเดินเข้ามาที่ร้านขายขนม ไอชิงเห็นลูกอมเลยบอก ตอนเด็กๆฉันเคยกินลูกอมอันนี้ นายเคยกินไหม อูไปส่ายหน้า ไอฉิงหยิบกระดานอวยพรขึ้นมาหนึ่งอัน และส่งให้อูไปเลือกสักอัน ลองดูว่าจะได้คำอวยพรอะไร ฉันเห็นสิ่งใดต่างเป็นเพียงต้นไม้ใบหญ้า เธอเป็นเพียงผู้เดียว ที่เป็นดังภูเขาเขียวขจี ส่วนคำอวยพรของอูไปก็เขียนว่า ฉันพบเจอใครต่างไร้ความรู้สึก ใจสั่นหวั่นไหวกับเธอคนเดียว อูไปอ่านเสร็จก็มองไปที่ไอฉิง และบอกบนกระดานเขียนไว้แบบนี้ อูไปวางลูกอมใส่มือไอฉิง ไอฉิงส่งยิ้มให้ นายเลี้ยงข้าวฉัน ฉันเลี้ยงลูกอมนายแล้วกัน97เลยต้องมาหาอูไปและบอกว่าฉันเกือบโดนพวกเขาเบียดตายแล้ว แต่97ก็ยังไม่วาย จากกัน3ปีเต็มๆ ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว รู้สึกยังไง เมื่อเห็นอูไปเอาแต่อมยิ้มก็รบเร้าแชร์ความรู้สึกหน่อยสิ ฉันตื่นเต้นกว่านายอีก อูไปตอบดีจริงๆ97ถามอะไรดีจริงๆ เขาก็บอกว่าได้เจอเธออีกครั้งมันดีจริงๆ ครั้งนี้ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว97ได้ฟังก็ถึงกับขนลุก วันต่อมาไอฉิงได้ยินแฟนคลับร้องเรียก อู่ไปอู่ไปเลยหันไปมอง และเห็นเขาเดินมาอย่างเท ไอฉิงทักทายอู่ไปและ97และวันไอฉิงเห็นมีพนักงานมาตามอู่ไปเลยบอกให้เขาไปทำงานก่อน เดี๋ยวจะได้เจอกันไอฉิงมาพบผู้จัดการหลิง เขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอคือแอปเปิลด็อกเลยบอกให้เธอตั้งใจทำงานและจดจ่อกับงานไว้ เพราะเธอเพิ่งมาเป็นครั้งแรก หวังเฮาเดินมาทักทายอู่ไปและถามว่าครั้งนี้แนะนำทีมหรอสู้ๆนะ อู่ไปก็พยักหน้า ผู้จัดการเซียงแนะนำให้อู่ไปรู้จักกับผู้จัดการหลิง พี่สาวพูดกับไอฉิง แฟนเก่าเธอทำไมตอนนี้แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น ดูท่าจะหาเงินได้เยอะไม่น้อย แต่พอพี่สาวเห็นอู่ไปก็ชมว่าหล่อจริงๆ ยังหนุ่ม พอหันไปมองก็รู้สึกว่าชีวิตนี้สวยงามสุดๆ อายฉิงแซวพี่สาวถอนตัวจากแฟนคลับหวังห้าวเร็วขนาดนั้นได้หรอ พี่สาวเลยบอกพวกเธอเลิกกันตั้งหลายปีแล้ว ฉันจะเป็นแฟนคลับเขาอีกทำไม จะเป็นแฟนคลับก็ต้องเป็นแฟนคลับของน้องเขยในอนาคตสิ แล้วพิธีเปิดก็เริ่มขึ้น พิธีกรแนะนำบุคคลสำคัญให้ทุกคนรู้จัก มีหวังฮาวแล้วก็ต่อด้วยอู่ไป ทุกคนต่างปรบมือชื่นชมในความสามารถที่เขาคว้าแชมป์มาให้ประเทศหลายครั้ง และเชิญอู่ไปขึ้นไปตอบคำถาม อู่ไปตอบได้ดีจนทุกคนปรบมือให้ แต่สายตาของเขากลับมองแต่ที่อ้ายฉิง อ้ายฉิงก็ส่งยิ้มให้ หลังจากที่ลงจากเวที อู่ไปก็เดินมาหาอ้ายฉิง อ้ายฉิงเอาน้ำให้แล้วบอกว่า ครั้งก่อนตอนอยู่ที่สิงคโปร์ก็อยากซื้อให้นาย เสียดายไม่ได้ส่งไปให้ อู่ไปบอกครั้งก่อนที่สิงคโปร์ฉัน เขาพูดไม่ทันจบก็มีคนมาเรียก อ้ายฉิงเลยบอกให้รีบเข้าไป อายฉิงช่วยเด็กตอบคำถาม ซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับหวังฮาว เธอก็ตอบได้ทั้งหมด ทำให้อู่ไปที่นั่งมองอยู่รู้สึกเสียใจ ที่พวกเขารู้เรื่องกันและกันมาขนาดนี้ แล้วพิธีกรก็ให้เด็กขึ้นไปรับรางวัล เมื่อเขาเห็นไอ้ฉิงก็บอกกับทุกคนว่าเธอคือแอปเปิลด็อก พิธีกรบอกให้ซูมกล้องเข้าไปหน่อย หลังจากที่ทุกคนเห็นอายฉิงก็ต่างหันหลังไปมองเธอ หวังห้าวถึงกับมองตาไม่กระพริบทำให้อู่ไปออกอาการเศร้า ขณะที่เด็กชายกำลังรับรางวัลอยู่ อายฉิงก็รีบหลบไป อู่ไปวิ่งออกมาหาอายฉิง เขาคุยกับเธอได้ไม่นานก็โดนอ้อเฉียง มาชวนอายฉิงให้ไปคุยด้วยทำให้อู่ไปยืนมองแบบไม่ค่อยพอใจ อายฉิงทักทายหวังฮาวและชมว่าเขาหล่อขึ้น หวังฮาวก็ชมว่าอายฉิงผมยาวและสวยมากเลยนะ เขาชวนอายฉิงให้มาอยู่ทีม SP อายฉิงปฏิเสธบอกว่าเธอวางมือแล้ว ตอนนี้ฉันสบายดี ชีวิตและการงานเป็นไปอย่างราบรื่น หวังฮาวเลยชวนให้เธอมาเป็นหัวหน้าทีม แต่ไอฉิงก็ยังคงปฏิเสธ ขณะที่เซินเจอกำลังสอนพี่สาวเล่นเกมอยู่ 97 ก็พยายามมาถามหาอู่ไป จนเซินเจอหงุดหงิดพูดเสียงเข้มอยู่ข้างนอกนั่นไง พี่สาวถามเซินเจอ อู่ไปมีเรื่องไม่สบายใจหรอ เซินเจอเลยบอก เขามีคนที่ชอบ พี่สาวถามสวยไหม เซินเจอบอกก็สวยนะ แต่แค่โตกว่าเขา พี่สาวเลยหาว่าเซินเจอหัวโบราณ รักคนที่อายุมากกว่าแล้วมันยังไง ตอนนี้การรักคนที่อายุมากกว่ากำลังฮิตเซินเจ้อทำหน้าจริงจัง แล้วคุณล่ะชอบคนที่เด็กกว่าไหม พี่สาวตอบก็ต้องดูก่อนว่าเด็กกว่ากี่ปีเซินเจ้อรีบตอบเด็กกว่า3 ปี พี่สาวเลยแกล้งพูด3 ปีหรอเหมือนจะเด็กเกินไปนะเซินเจ้อบอก3 ปีไม่เด็กมั้งยังไงผมก็ยอมรับได้ทำเอาพี่สาวยิ้มหวานและบอกว่าฉันก็รับได้เหมือนกันอู่ไปเห็นหวังห้าวมาส่งไอฉิงเลยเดินมาหาหวังห้าวถามวุ่นมาทั้งวันยังไม่พักผ่อนอีกหรออู่ไปตอบกินข้าวเสร็จเพิ่งกลับมาครับไอฉิงเลยเตือนนายเพิ่งกินข้าวทางที่ดีอย่าวิ่งแบบนี้มันไม่ดีต่อกระเพาะหวังห้าวคิดได้ว่าไอฉิงยังไม่ได้กินอะไรเลยชวนเธอไปกินข้าวเย็นอู่ไปไม่อยากให้ไอฉิงไปกับหวังห้าวสองคนเลยรีบบอกพอดีเลยผมก็หิวแล้วไอฉิงถามนายเพิ่งกินเสร็จไม่ใช่หรอ อู่ไปบอกออกกำลังกายเสร็จก็หิวอีกแล้วหวังห้าวเลยชวนให้เธอไปด้วยกันไอฉิงสงสัยเมื่อกี้นายกินอะไรทำไมหิวเร็วขนาดนี้อู่ไปอำอึงและบอกว่าฉันลืมแล้วเมื่อมาถึงร้านอู่ไปก็เลื่อนเก้าอี้ไปใกล้ๆเขาแล้วบอกให้ไอฉิงนั่งแต่พนักงานนั้นบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้พังแล้วและบอกให้ไอฉิงไปนั่งใกล้ๆหวังห้าวแทนเล่นเอาอู่ไปถึงกับเคืองมองแบบเซ็งๆจากนั้นหวังฮาวก็สั่งอาหารซึ่งอาหารที่เขาสั่งล้วนแต่มีรสเผ็ดเพราะเขารู้ไอ้ฉิงชอบกินเผ็ดมากหวังห้าวหันมาถามอู่ไป นายกินเผ็ดได้ไหม อู่ไปกลัวจะเสียฟอร์มเลยบอกผมกินเผ็ดได้สุดๆไอ้ฉิงเป็นห่วงแต่กระเพาะนายจะกินเผ็ดได้หรออู่ไปบอกไม่มีปัญหาหวังห้าวเลยบอกกันไม่เป็นไร จะสั่งอาหารไม่เผ็ดอีกสัก2 จานหวังห้าวขอตัวไปรับโทรศัพท์อู่ไปก็พยายามใช้เท้าเลื่อนเก้าอี้ของหวังห้าวมาใกล้ๆกับที่นั่งของเขาแต่พอหวังห้าวกลับมาเขาก็เลื่อนกลับไปนั่งใกล้ไอ้ชิงอยู่ดีอู่ไปก็ได้แต่มองแบบเคืองๆเมื่อหัวปลาผัดพริกดองมาถึงหวังห้าวก็รู้ว่าไอ้ชิงไม่ชอบกินผักชีเขาก็ตักออกให้เธอจนหมดหวังห้าวรู้ว่าไอฉิงชอบกินอะไรไม่ชอบอะไรอู่ไปได้แต่มองด้วยความเศร้า เขาเอาแต่คีบอาหารกินไม่พูดไม่จา พอกลับมาถึงโรงแรม97กับโจอี้ชวนเขากินหัวปลาผัดพริกด้วยกันทำเอาอู่ไปของขึ้นบอกว่าไม่กินและสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือหัวปลานี่แหละ97เลยงงแค่หัวปลาต้องแค้นอะไรเบอร์นั้นเลยหรอแล้วพิธีปิดกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้ก็เริ่มขึ้นทุกคนพากันปรบมือให้กับสมาชิกทีมโซโลและไอ้ฉิงผู้ควบคุมหุ่นยนต์หญิงคนเดียวของทีมโซโล ทีมงานเปิดภาพย้อนรำลึกทีมโซโลในตำนานให้ทุกคนดูกันอีกครั้งอดีตสมาชิกในทีมต่างมองดูกันด้วยน้ำตาซึมเป็นแถบๆหลังจากการจบพี่สาวบอกกับทุกคนว่าฉันมากวางโจวครั้งแรกใครจะเป็นไกด์พาพวกฉันไปเที่ยวสักหน่อยสิ97บอกทุกคนอู่ไปโตที่กวางโจ ได้ยินว่าแถวนี้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย อู่ไปพยักหน้า97กับโจอี้บอกทุกคนว่าชิงช้าสวรรค์นั้นโด่งดังและเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของการขอแต่งงานนะเซินเจ้อบอกพวกคนโสดรู้เรื่องพวกนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์97บอกทุกคนก็เป็นคนโสดเหมือนกันหมดอย่าทำร้ายกันเลยพี่สาวถามอู่ไปก็โสดหรอ97แซวใช่ครับอู่ไปของเราโสดมาตลอดชีวิตโสดมานับหมื่นปีรักแรกก็ยังอยู่จูบแรกก็ยังอยู่อะไรอะไรก็ยังอยู่หมดเลยทำเอาอู่ไปเขินเขาเลยบอกว่าผู้ชายไม่ได้พึ่งหน้าตาแต่พึ่งฝีมือเซินเจ้อ97ได้ฟังก็ถึงกับหัวเราะโจอี้อยากรู้พึ่งฝีมืออะไรหรออู่ไปบอกฝีมือที่ฉันพูดถึงคือไอฉิงเลยบอกฉันรู้ฝีมือการควบคุมไงทำเอาทุกคนเงียบกริบเซินเจ้อบอกให้ทุกคนไปถ่ายรูปไอฉิงถ่ายรูปให้และบอกให้โจอี้กับ97ทำท่าหัวใจทั้งคู่ก็ทำกันอย่างน่ารักไอฉิงเห็นอู่ไปยืนอยู่คนเดียวเลยหันไปถ่ายรูปให้และบอกให้โพสท่าอู่ไปก็โพสแบบเกรงๆจนไอชิงบอกให้เขาผ่อนคลายและบอกท่าให้กับเขาเซินเจ้อได้โอกาสเลยเข้ามาบอกให้ไอฉิงเข้าไปสอนเขาหน่อยสิอู่ไปนายอายุเท่าไหร่แล้วขนาดถ่ายรูปยังโพสท่าไม่เป็นจากนั้นไอฉิงก็เข้ามาสอนทำให้พวกเขาได้ถ่ายรูปด้วยกันเมื่อพวกเขาถ่ายรูปคู่กันอู่ไปก็ยืนสห่างจนสนเจ้อต้องบอกให้เข้าไปใกล้ๆหน่อยอู่ไปเลยขยับมาไกลและถ่ายรูปกับเธอยังมีความสุขพี่สาวเข้ามาชมอู่ไปหล่อจังสนเจ้อถามยั่วโมโหใช่ไหมผมกับอู่ไปใครหล่อกันแน่พี่สาวหัวเราะขอคิดดูก่อนและบอกว่าอู่ไปหล่อทำให้เซินเจ้องอนอู่ไปเข้ามาบอกให้เซินเจ้อส่งรูปของเขากับไอ้ฉิงมาให้หน่อยเซินเจ้อกำลังหงุดหงิดที่อู่ไปหล่อกว่าเขาเลยเรียกเงินค่ารูป250หยวนอู่ไปก็รีบโอนให้เลยทันที500หยวนเขายืนดูรูปแล้วหันไปมองไอ้ฉิงที่กำลังกินไอศครีมอยู่แล้วแอบอมยิ้มเบาๆกลับมาห้องก็ออกมายืนดูรูปในมือถือและยิ้มยังมีความสุขพี่สาวเห็นไอ้ฉิงนั่งดูรูปเลยเข้ามาแซวเรื่องอู่ไปวันนี้เห็นพวกเธอสองคนถ่ายรูปหวานกันขนาดนั้นรู้สึกเหมือนได้ดูซีรีส์วัยรุ่นเลยรีบบอกมาว่าชอบหรือไม่ชอบไอ้ฉิงเลยดุพี่เลิกวุ่นวายได้แล้ว วันรุ่งขึ้นขณะที่อู่ไป97และโจอีกำลังเดินเข้าลิฟต์เซินเจ้อก็เข้ามาต่อว่าทำไมจองตั๋วเครื่องบินเช้าขนาดนี้ฉันเกือบจะมาไม่ทันแล้วเงินกับหัวหน้าทีมฉันไม่เอาแล้วฉันต้องการแค่เงื่อนไขเดียวฉันจะเซ็นสัญญากับนายแค่ปีเดียวถ้าไม่ได้แชมป์ฉันก็จะไป อู่ไปเลยตกลงทำตามสัญญาของเซินเจ้อแล้วเขาก็ชวนไอฉิงไปด้วยพอดีพวกเรามีรถตู้แต่ก็โดนไอชิงปฏิเสธเพราะพี่สาวเรียกรถแล้วอู่ไปเลยเดินเศร้าไปขึ้นรถแล้วจู่ๆไอชิงก็ถามอู่ไปลงเครื่องเสร็จไหนว่างไหม เขารีบตอบว่างสิไอฉิงเลยบอกอยากชวนไปเจอหัวทีเพื่อนเก่าหน่อยถ้าว่างเราไปเยี่ยมพวกเขาด้วยกันนะ เมื่อมาถึงร้านอูไปถามทำไมเขาถึงวางมือล่ะไอฉิงตอบไม่รู้ถามเขามาหลายรอบเขาก็ไม่ยอมบอกเลยรอให้นายช่วยถามหน่อยหัวทีเห็นอูไปก็เข้าไปกอดทักทายแล้วพวกเขาทั้ง3คนก็เริ่มแจกลายเซ็นให้ลูกค้าเด็กชายคนหนึ่งถาม97พี่เป็นใครครับ97ถามนายไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร งั้นฉันถามนายใครหล่อที่สุดใน KNK เด็กตอบพี่อูไป97ถามต่อนอกจากอูไปคนที่หล่อและเก่งที่สุดคือใครเด็กเข้าไปมองหน้าและบอกจำพี่ได้แล้วพี่คือโจอีทำเอา97ถึงกับเซ็งส่วนเซินเจอก็ต้องผิดหวังคิดว่าสาวๆวิ่งมาขอลายเซ็นเขาแต่ทุกคนกลับวิ่งไปหาอูไป ทำเอา97ขำพี่สาวบอกกับไอ้ฉิงอูไปหล่อมากจริงๆนะเธอจับไว้ดีๆล่ะทำให้ไอ้ฉิงยืนมองอูไปด้วยสายตาอ่อนโยนหลังจากปิดร้านหัวทีเลยพาทุกคนมาเลี้ยงขอบคุณอูไปคีบอาหารให้ไอ้ฉิงเธอก็ขอบคุณแล้วทุกคนก็ดื่มกันจนเมาไอ้ฉิงเริ่มเมาหนักจนบอกกับพี่สาวว่าตอนที่ฉันไปแข่งขันฉันเห็นอูไปไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วเดินออกมาเปิดประตูพี่สาวหัวเราะและถามอูไปนายชอบน้องฉันใช่ไหมเล่นเอาอูไปนิ่งไปรีบบอกเรียกรถพาทุกคนกลับบ้านกันเถอะพี่สาวบอกไอ้ชิงกลับบ้านไอ้ชิงรู้สึกตัวก็รีบคว้ามืออูไปแล้วบอกนายไปบ้านฉันนะพี่สาวบอกดึกดื่นให้อูไปไปบ้านเราทำไม ไอ้ฉิงชี้หน้าแล้วบอกเหรียญทองของนายอยู่ที่บ้านเรานะจากนั้นไอ้ฉิงก็หลับไป พี่สาวถามที่แท้เหรียญทองที่บ้านก็เป็นของนายหรออู่ไปพยักหน้าพี่สาวจึงชมว่าอัจฉริยะพี่สาวเลยชวนทุกคนไปบ้านพวกเขาให้หมดอู่ไปนั่งมองไอ้ฉิงเลยถามน้องสาวฉันสวยไหมอู่ไปตอบสวยครับเมื่อมาถึงบ้านพี่สาวบอกให้อู่ไปพาไอ้ฉิงขึ้นบ้านอู่ไปเข้าไปถอดเข็มขัดไอ้ฉิงบ่นว่าหนาวเขาก็รีบถอดเสื้อและห่มผ้าให้เธอแล้วค่อยๆแบกเธอขึ้นหลังแล้วแบกขึ้นบันไดไปได้ครึ่งทางไอฉิงก็ถามพี่ทำไมยังไม่ถึงบ้านอีกอูไปบอกใกล้ถึงแล้วถ้ายังอยู่ดีไหมทนหน่อยนะไอฉิงก็บอกฉันจะอ้วกแล้วอูไปบอกอย่างอ่อนโยนทนอีกนิดนะใกล้จะถึงแล้วแล้วขึ้นมาถึงก็ต้องตกใจเมื่อเจอกับพ่อของเธอเข้าอูไปเลยทักทายสวัสดีครับคุณอา พ่อก็ตอบรับแต่ยกมีดอิโต้ขึ้นมาด้วยเล่นเอาพี่สาวกลัวรีบบอกให้พาไอ้ฉิงเข้าห้องไป อู่ไปวางไอ้ฉิงแล้วห่มผ้าให้ แล้วเขาก็ขอตัวกลับ แต่พี่สาวบอก อย่าเลยดึกแล้วฐานทัพของพวกนายอยู่ไกล พักด้วยกันที่นี่สักคืน พอถามด้วยเสียงเข้ม พักด้วยกันกับใคร พี่สาวรีบบอกให้อู่ไปไปพา97เซินเจอขึ้นมา พอถามยังมีอีกหรอ พี่สาวเลยบอก ตอนนี้สังคมเรามันซับซ้อน ผู้ชายดื่มหนักอาจถูกเอาเปรียบได้ โดยเฉพาะผู้ชายหน้าตาหล่อ พอก็เลยยอม จากนั้นพี่สาวก็ขอตัวไปอาบน้ำและฝากอู่ไปให้ดูแลไอฉิง อู่ไปได้ยินไอฉิงเรียกพี่สาวเลยเข้าไปดู ไอฉิงบ่นร้อนจะตายอยู่แล้ว อู่ไปก็เอาเสื้อออกให้ จากนั้นก็ค่อยๆเช็ดหน้าให้ ไอฉิงลืมตามองอู่ไป และจับมือเขาไว้แน่น ไอฉิงบอก ดีใจจริงๆที่นายกลับมาแล้ว อู่ไปมองหน้า ดีใจจริงๆ ไอฉิงพยักหน้า นายเป็นคนมีพรสวรรค์ ถ้านายไม่กลับมา น่าเสียดายมากเลย ฉันมีความจริงจะบอกนาย ความจริงฉันอยากกลับเข้าวงการ อู่ไปเห็นไอฉิงน้ำตาไหล เลยได้แต่นั่งมอง พี่สาวเลยเล่าว่า 3 ปีก่อนตอนที่น้องฉันตัดสินใจวางมือ ฉันเคยถามว่าจะเสียใจที่หลังหรือเปล่า เขาบอกอีก2 ปีค่อยถาม เขาต้องการลองใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ความจริงฉันรู้ว่าเขาเป็นฝ่ายแบกรับความกดดันในชีวิตไว้ บ้านหลังนี้เธอก็เป็นคนจ่าย เธอเลยต้องการการงานที่มั่นคง ความจริงในใจเธอลืมหุ่นยนต์ต่อสู้ไม่ได้หรอก อู่ไปมองที่ไอ้ฉิงที่กำลังหลับอยู่และบอกเธอว่า อย่ากลับไปฉันจะไปกับเธอ ตอนดึกขณะที่อู่ไปนอนหลับอยู่บนโซฟา ก็ได้ยินเสียงไอ้ฉิงตะโกนบอกพี่หิวน้ำจะตายอยู่แล้ว อู่ไปรีบเข้าไปประคอง ไอ้ฉิงถามอู่ไปทำไมนายยังอยู่อีก อู่ไปเลยเทน้ำให้กลับมาก็ต้องตกใจ ที่ไอ้ฉิงยืนจ้องเขา อู่ไปส่งน้ำให้ไอ้ฉิงดื่มเสร็จก็ยิ้มหวานแล้วบอกว่าเอาอีก อู่ไปก็หันไปรินน้ำให้อีก พอหันกลับมาไอ้ฉิงก็กำลังจะอ้วก อู่ไปยื่นน้ำให้แต่ไอ้ฉิงกลับกระชากคอเสื้อเขาแล้วยื่นหน้ามองเขาไกลๆ แล้วตะโกนถาม นายบอกความจริงฉันมา การแข่งขันเมื่อ3 ปีที่แล้วทำไมนายต้องชนะฉัน อู่ไปเลยบอกฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอเลยถามงั้นทำไมนายถึงเข้าใจทุกการควบคุมของฉันขนาดนั้น อู่ไปมองหน้าและบอกว่าฉันเข้าใจเธอมากไอฉิงมองหน้าเขากลับทำเอาอู่ไปใจสั่นไม่น้อย เธอก็ยังถามไม่เลิกงั้นทำไมก่อนหน้านี้ นายต้องจากไปโดยไม่บอกลา อู่ไปบอกฉันต้องไปต่างประเทศเพื่อผ่าตัด แต่พอหันมามองไอฉิงก็หลับคาอกของเขาไปแล้ว แล้วเขาก็ค่อยๆเอาหน้าซบลงบนหัวของเธอเบาๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 4-6 ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ